อยู่กับข่าวหนึ่งนาทีแบบเต็มแม็กซ์ อังเก้ปอสเตโคกรูกุนซือของเซลติกนะคะ ยืนยันว่าเขาไม่เคยได้ยินเรื่องที่เชลซีพยายามทาบทามโยซิปยูราโนวิชแบ็คขวาตัวเก่งไปร่วมทีมในเดือนมกราคมนี้นะคะ สิงห์บลูกลับมามีปัญหาเรื่องแบ็คขวาอีกครั้งนะคะ หลังจากที่ลิสเจมเจ็บและน่าจะต้องพักอีกราวๆหนึ่งเดือนด้วยกันนะคะทำให้ทีมเนี่ยอาจจะต้องหาทางออกในการดึงนักเตะมาร่วมทีมนั่นเอง และแบ็คฟอร์มแจ่มทีมชาติโครเอเชียในฟุตบอลโลกก็เป็นเป้าหมายที่น่าสนใจ โดยเฉพาะราคาที่ไม่แรงมากนักไม่เกิน สามสิบห้าถึงสี่สิบ ล้านปอนด์นะคะ บอสชาวออสซี่กล่าวว่าเขาไม่รู้เรื่องอะไรเลยกับข่าวลือนี้ มันเป็นเพียงข่าวโคมลอยเท่านั้น และยังบอกว่าทีมของเขากำลังสมบูรณ์พร้อมนะคะ เหมือนเป็นการบอกในๆว่าไม่ได้คิดจะปล่อยใครในตลาดนี้นั่นเองนะคะ ตอนนี้ทุกคนสามารถส่งของขวัญกำลังใจให้พลอยและทีมงาน FootballMax ได้นะคะ ตรงคอมเมนต์นี้เลย ก่อนจากกันไปนะคะ FootballMax ของเรายังมีช่องทางอื่นอีก search เลย FootballMax และอย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันเยอะๆนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ